Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out, out. Yeah, and do you see you got me falling in more times than I can get out, out. Down
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ แอนดี้ เจมส์ Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มา Solo Rank กับ Violet กันนะครับ แต่กูอัพ skill ผิดว่ะ แจ่มจริงๆ อัพสองมาก่อน อืม มือไปโดน เจอใคร เจอกับสลิมโอ้ยไม่ยากเท่าไหร่ หลบหอกมันดีๆก็พอละ ยิงธรรมดาไปก่อน โอ้โหสามหนึ่งสามหนึ่ง โอ้แตกยาก แตกยาก มันแข็งมาก เฮ้ย ไม่ต้องกลับหรอก ผมจะไม่ยิงป้อมนะ มันยังยิงไม่ค่อยเข้านะครับ เอาไว้ก่อน จะโดนปิดหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจด้วย ไม่อยากฟิกตามเลยว่ะ กลัวไม่รอด น่าจะโดนปิด ถ้าฟิกไปเมื่อกี้ก็ฆ่าได้นะ แต่ผมเห็นทางซ้ายแล้วแบบบอลดัมกับเจ้าเซียนมันอยู่ไง ผมไม่อยากฟิกไปนะ ฟิกไปแล้วกลัวออกไม่ได้ มันไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มเท่าไหร่ ยังไม่อยากตายตอนนี้ สลิมกำลังไปเติมงั้นเราก็ต้องเดินกลางครับ ปล่อยล่างไปก่อน โอ้โห มัน flicker ไปนี่ ผมก็งงตัวเองนะว่าทำไมผมไม่ flicker ยิงเมื่อกี้ ทั้งๆที่ flicker ยิงบอลดัมได้นะเมื่อกี้ คิดไม่ทัน มาเหอะผมไม่ตายหรอก โอ้โห เสีย flicker ฟรีเลยครับ แบบนี้ กะว่าจะ flicker ไม่ให้โดนฝัง แต่ว่าไม่ทันนะ มันช้าไปนิดนึง ก็ถือว่าเดือดดี ข้างบนก็บวกกัน
Hey you, can we get some barbecue going?
โอ้โห โดนอีกแล้ว อุ้ย โอ้โห ขอบใจมากเพื่อน แต่เพื่อนผมตายนะครับ ไม่รอดอยู่ดี สี่หนึ่งอ่ะ ไม่รู้จะสู้ไง ซีเนียลโดดมาช่วยยังไม่รอดเลย โดนแช่แข็งด้วย
Team has destroyed a tower.
ได้ป้อมละ
Your team has destroyed a tower.
ถอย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 เถอะแม่นางนี่ก็ล่อตีนมาอีกแล้วเพื่อนจะตีมังกรไป ไปล่อตีนมาเฉยเลย
Forget about work. I'm going to enjoy my vacation.
ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ โอเค มีแพ็คฮิวให้เก็บอยู่ งั้นก็ไปเก็บซะ
Battlefield or poolside?
เงินผมน้อยสุดเลยวะไม่ได้แดก ไม่ได้แดกพี่หรอกโอ้โห ผม flicker ไปแล้วด้วย flicker ไปยิงเมื่อกี้ กลับบ้านครับ เสียเคียวไปแล้ว เสียตายเกิดไปแล้วด้วยหนึ่งครั้งเลยหนึ่งครั้งก็เอาไว้ใช้แบบ ผมจะไม่กดเลยนะ นับจากนี้นะ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ผมจะรอกดจังหวะใช้ ใช้รอใช้จังหวะที่แบบมันจำเป็นจริงๆนะ ผมถึงจะกดนะครับ คือต้องเซฟไว้เลย ตายเกิดครั้งสุดท้ายนะ เอาไว้ใช้ช็อตแบบพลิกเกมเลย อาจจะมีคนมาทางซ้ายก็ได้ต้องระวังนิดนึง
Forget about work. I'm going to enjoy my vacation.
มังกรไหมเงินล้างท้ายเลยผม
Battlefield or poolside?
ขวาเข้าแน่นอนนะครับ กลับบ้านครับ เลนล่าง โอเมนไปเคลียร์แล้วแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรโอ้โห ดูดเลือดกูจังเลย มันไล่ผมออกจากไฟอ่ะ โอ้โห เสียดายว่ะ กิ้งไปผิดทางเปลี่ยนเลยชีวิตเปลี่ยนจริงๆโอ้โหไม่โดนคิดว่าโดนซะอีกต้องออกนะต้องออกนะโอ้ช่วยด้วยสักคนเหลือใครวะเหลือโบดัมนะครับแต่ไม่มีมานาแล้วดิประเด็นอะไม่มีมานาโอ้โหถอยละไม่ไหวไม่มีมานาไม่ได้ยิงเลยเมดผมโดนอีกแล้วเดี๋ยวรอมุรามาสะก่อนจะยิงเจ็บกว่านี้อยู่หรอก เงินผมน้อยไง คือเงินผมน้อยสุดแล้วยิงใครไม่ค่อยเข้าเลย โอเค เงินน้อยเกิน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ อันดับสาม โอเค สกอร์ก็จบไปที่ สามสิบสองต่อสิบห้า นะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด สิบสาม นาที สามสิบสาม วินะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปของผมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ